แนวทางของข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เด็กลูกศิษย์พี่ป๊อปทำผิดกันเยอะมาก เข้าใจผิดกันเยอะมาก ตั้งใจฟังไปด้วยกัน เริ่ม เขาบอกว่าในการสอบวิชาประวัติศาสตร์ มีการสอบ 5 ครั้งเด็กๆค่อยๆดู มีการสอบ 5 ครั้งนะครับ โดยอาจารย์เนี่ยให้น้ำหนัก ของการสอบครั้งสุดท้ายเป็น 2 เท่าของการสอบครั้งอื่นๆ ให้น้ำหนักครั้งสุดท้ายเนี่ยครับเขาบอกว่าให้น้ำหนักเป็น 2 เท่าของครั้งอื่นๆ แปลว่าอะไร แปลว่าสมมุติว่าครั้งสุดท้ายพี่ป๊อปสอบได้ 10 นี่ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยนะ 10 ก็เหมือนว่าครั้งที่2อะได้ 10 ครั้งสุดท้ายอะได้ 10 กับ 10 เป็น 20 ไปเลย เหมือนให้ 2 เท่าไปเลย แทนที่ครั้งสุดท้ายจะได้ 10 พี่ป๊อปได้เป็น 10 กับ 10 เป็น 20 ไปเลย สมมุติว่านะ ทุกๆครั้งคะแนนเท่ากันหมดเลย พี่ป๊อปก็จะพยายามทำครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุด เพราะว่าเรารู้แล้วว่าครั้งสุดท้ายอะเวทหรือน้ำหนักเป็น 2 เท่า สมมุติว่าครั้งสุดท้ายพี่ป๊อปได้ 10 เต็ม 10 เลย คะแนนพี่ป๊อปก็จะดีเลย เพราะว่าได้อยู่ดีๆเหมือนได้ 10 กับ 10ไง เข้าใจป่ะ แต่ถ้าครั้งสุดท้ายพี่ป๊อปได้ 1 ก็เลยจะกลายเป็น 1 กับ 1 เป็น 2 โอ้โห 2 เต็ม 20 เลยอะก็ไม่ไหวอะเนอะเพราะฉะนั้นอ่ะครั้งสุดท้ายสำคัญมาก ต่อไปเขาบอกว่าในการสอบ 4 ครั้งแรกเนี่ยครับ ในการสอบ 4 ครั้งแรกเกิดอะไรขึ้น 4 ครั้งแรกนะครับ เด็กชายพลูสอบได้เฉลี่ย 86% 86% ครับ 86% เขาบอกว่าถ้าเขาต้องการให้ผลสอบครั้งนี้เนี่ย ผลสอบครั้งนี้เนี่ยเป็น 90% ถามว่าครั้งที่ 5 เนี่ยต้องได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห อ่ะ น้องๆฟัง เด็กๆตั้งใจฟัง คือ 4 ครั้งอ่ะได้ 86 เฉลี่ยละได้ 86 ใช่ไหม4 ครั้งอ่ะเฉลี่ยได้ 86 แต่เขาอยากให้ภาพรวมออกมาเป็น 90% หูแปลว่าครั้งสุดท้ายต้องได้เยอะมากๆ ต้องได้เยอะมากๆ เพื่ออะไร เพราะว่า 4 ครั้งมัน 86 เนอะ แล้วหนูอยากให้ภาพรวมออกมาเป็น 90 ครั้งสุดท้ายหนูต้องได้แบบเกือบ100อ่ะ เพื่อดึงไอ้ 86 ตัวเนี้ยขึ้นมาเป็น 90 ให้จงได้ ประมาณนั้น อันเนี้ยคือไอเดีย แปลว่าถ้าเราคำนวณออกมาครั้งสุดท้ายต้องได้แบบ ต้องเยอะอ่ะ จะมาน้อยไม่ได้ งั้นเรามาดู 4 ครั้งแรกก่อนนะครับ ก็ 4 ครั้งแรกเรามาหาผลรวมของ 4 ครั้งแรกก่อนละกัน ครับ โอเค ก็ ผลรวม 4 ครั้งแรก คือ 4 ครั้งแรกอ่ะน้องๆ เราได้เฉลี่ย 86 เฉลี่ย 86% นั่นแปลว่าถ้าเราเอาคะแนนสมมุติว่าคะแนนทุกครั้งเต็ม100หมดเลย สมมุติว่าคะแนนทุกครั้งเต็ม100หมด 4 ครั้งแรกเฉลี่ยแล้ว 86 ก็เหมือน 86 86 86 86 คือมันภาพรวมมาแล้วอะหารด้วย 4 มาแล้วอะก็จะเป็น 86 คูณด้วย 4 ครับ 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 8 4 3 2 เป็น 34 ครับ แปลว่า 4 ครั้งแรกอะน้องได้ 344 คะแนน 344 คะแนน เต็ม 400 ทันปะ เขาบอกว่าครั้งสุดท้ายอ่ะหนูต้องได้เท่าไหร่ จึงจะทำให้ภาพรวมหมดเลยออกมาเป็น 90 ดูนี่ ก็ 4 ครั้งแรกได้ 344 ครั้งสุดท้ายสมมุติว่าพี่ป๊อปให้ได้ x แต่เขาบอกว่าให้เวท 2 เท่าก็ต้องเป็น x กับ x ทันไหม x 2 ครั้ง เราเฉลี่ยกี่ครั้งน้องๆ สอบ 4 ครั้งแรก แล้วก็มีครั้งสุดท้าย แต่อย่าลืมว่าครั้งสุดท้ายมันให้คะแนน 2 เท่า เพราะฉะนั้นเทียบเท่ากับว่าข้อนี้สอบทั้งหมด 6 ครั้ง ไม่ใช่ 5 ครั้ง เพราะถ้า 5 ครั้ง เดี๋ยวพี่ป๊อปจะคิดเลขให้ดูตอนจบว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เฉลี่ยออกมาแล้วได้ 90% ครับ ต้องคิดเหมือนว่าสอบ 6 ครั้งนะน้อง เพราะว่า 4 ครั้งแรกแล้วก็ 2 ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายซึ่งเขาคิดเป็น 2 รอบไง มันเลย x กับ x ก็เลยเหมือนเป็น 4 บวก 1 กับ 1 ก็เป็น 6 ครั้ง ครับ อ่ะ เอานี้ขึ้นไปคูณเป็น 540 ครับ ก็จะเป็น 344 บวก 2x เท่ากับ 540 ครับ พี่ขอย้าย 344 ไปลบนะครับ 2x น่าจะได้เป็น 196 x ก็คือ 98 เอา 2 ไปหารได้ 98 เราถามว่ามัน make sense ไหม พี่ป๊อปว่ามัน make sense มากก็คือ แปลว่าครั้งสุดท้ายพี่ป๊อปต้องสอบได้ 98% เพื่อให้อะไร เพื่อให้มันเอามาเฉลี่ยดึงไอ้พวก 86 อ่ะ ขึ้นมาจนเป็น 90 ให้จงได้ แต่ถ้าตรงนี้หนูหารด้วย 5 จะเกิดอะไรขึ้น คูณขึ้นไปได้ 450 ครับ ก็จะได้ตรงนี้ 450 2x ก็จะได้ 106 x ได้ 53 เป็นไปไม่ได้ ถ้าครั้งสุดท้ายหนูสอบได้ 53 ทุกอย่างมันจะถูกกดลงมาแน่นอน เพราะว่า 4 ครั้งแรกหนูได้ 86 อยู่ดีๆ ครั้งสุดท้ายหนูได้ 53 53 2 รอบ โอ้โห ตกต่ำมาก เพราะฉะนั้นหนูต้องดูดีๆ ข้อนี้จุดซีเรียสคือตรงเลข 6 นะครับ ก็อย่าผิดละกันนะครับน้องๆ โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่กับแนวข้อสอบ A-LEvel นะครับ